จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่าวานอนกลายมาเป็นสายพันธุ์ที่ขึ้นมามีอำนาจบนโลกใบนี้ ต่างจากเหล่ามนุษย์ที่สติปัญญานั้นถดถอย ต้องแอบหลบซ่อนอยู่ในเงามืด ในขณะที่ทายาทใหม่ของผู้นำวานอนกำลังจะสร้างอาณาจักรใหม่กลับมีวานอนนอกรีตที่เลือกจะเดินเส้นทางที่แตกต่าง การต่อสู้ครั้งใหญ่ของโนอาห์ที่จะต้องเผชิญหน้ากับผู้นำมหาอำนาจ เพื่อทวงคืนชนเผ่าของเขากลับมา การผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น สวัสดีครับจุยซี่สตูดิโอสปอยหนังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Kingdom of the Planet of the Apes ก่อนรับชมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจุยซี่สตูดิโอและเหล่าทีมงานกันด้วยนะครับ เรื่องราวจะสนุกและมันแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย เรื่องได้เปิดมาที่โลกมือ สามร้อย ปีหลังจากยุคของซีซ่า ในยุคนี้ครับเรียกได้ว่ามนุษย์ที่เหลืออยู่นั้น มีชีวิตรอดน้อยมากและสติปัญญานั้นถดถอย มนุษย์ส่วนใหญ่ได้ตายกันไปหมดแล้วผลมาจากเชื้อไวรัสที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นมาเอง และแน่นอนว่าพวกลิงนั้นได้ยึดครองโลกทำให้มันมีวิวัฒนาการฉลาดขึ้น มรดกเหล่านี้มาจากลิงตัวแรกที่ได้รับการทดลองเชื้อไวรัสชนิดนี้ นั่นก็คือซีซ่า ลิงผู้นี้ได้มอบความรู้ให้กับเหล่าวานอน ซีซ่านั้นจึงกลายเป็นตำนานของเหล่าวานอน แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ลิงที่รู้จักซีซ่าก็มีอยู่น้อยมาก ลิงบางตัวเคยได้ยินชื่อซีซ่าหรือตำนานต่างๆ มาจากลิงผู้เฒ่าผู้แก่ ตัดภาพมาที่ตัวของพระเอกที่มีชื่อว่าโนอาห์เขาเป็นบุตรของหัวหน้าเผ่าอินทรีซึ่งเผ่าของโนอาห์นั้นจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนกอินทรีวานอนในเผ่านี้ที่มีอายุถึงเกณฑ์จะต้องผ่านพิธีกรรม ในการเชื่อมสายสัมพันธ์กับนกอินทรีโดยที่พวกเขาจะต้องทำการปีนขึ้นไป เก็บไข่ของนกอินทรีที่รังของนกอินทรีที่อยู่สูงมากๆ เมื่อเก็บมาได้แล้วพวกเขาจะต้องทำพิธีเชื่อมกับสายสัมพันธ์ แล้วรอให้ไข่ของนกอินทรีฟัก เมื่อไข่ฟักแล้วนกอินทรีตัวนั้น ก็จะมีความผูกพันกับลิงที่ไปเก็บไข่นั้นมา เปรียบเสมือนพ่อแม่ของพวกมันสำหรับพระเอกนั้นในปีนี้ถึงคราวที่ตัวเองและเพื่อนๆ จะต้องเข้าร่วมพิธีเชื่อมสายสัมพันธ์กับนกอินทรีเขาตั้งใจจะไปเก็บไข่ที่อยู่รังที่สูงที่สุด เขาได้เดินทางไปกับเพื่อนอีกสองตัวที่มีชื่อว่าโซนาและอานายา โซนากับอานายานั้นตั้งใจเก็บไข่ที่อยู่ในรังที่ไม่สูงมากนัก ส่วนทางด้านของพระเอกเขาตั้งใจจะหาไข่ที่อยู่สูงๆให้ได้ เพื่อให้ผู้เป็นพ่อที่เป็นหัวหน้าเผ่านั้นภูมิใจในตัวของเขา เขาพยายามปีนขึ้นไปที่สูงและขโมยไข่ของนกอินทรีมาได้ ถึงแม้ว่าจะถูกแม่ของนกอินทรีนั้นไล่เกือบตายก็ตาม โนอาห์นั้นก็สามารถรักษาไข่เอาไว้ได้ หลังจากนั้นทั้งสามตัวก็ได้ไข่มาเป็นของตัวเองแล้ว พวกเขาจึงเตรียมตัวที่จะขี่ม้ากลับหมู่บ้าน ในขณะที่โนอาห์กำลังเดินไปที่ม้าของตนเองนั้น ม้าของเขาก็มีอาการตกใจ และผ้าที่อยู่บนหลังม้าก็หายไป โนอารู้ทันทีว่าต้องมีใครมาที่นี่แล้วขโมยผ้าของเขานั้นไป ทั้งสามตัวจึงมองไปรอบๆเพื่อหาความผิดปกติ จนพบว่าในพุ่มไม้นั้นมีบางสิ่งบางอย่างขยับอยู่ อานายาจึงใช้อาวุธของเขานั้นเขวี้ยงไปในพุ่มไม้ จนกระทั่งไปพบกับบางสิ่งบางอย่างทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นได้วิ่งหนีทันที โนอากับเพื่อนๆจึงรีบวิ่งตามไป แต่ปรากฏว่าหัวขโมยได้ทิ้งผ้าที่ขโมยเอาไว้ และได้วิ่งหนีหายไปในอุโมงค์ ซึ่งอุโมงค์นี้เผ่าของโนอาเชื่อว่ามันเป็นทางเชื่อมไปยังดินแดนต้องห้าม และมีการสั่งให้ลิงในเผ่าห้ามเข้าไปในอุโมงค์นี้เด็ดขาด พวกเขาจึงตามหัวขโมยไปไม่ได้ หลังจากนั้นโนอาจึงเอาผ้าที่เปื้อนเลือดขึ้นมาดม จนกระทั่งรู้ทันทีว่ากลิ่นเลือดนั้นไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของลิงเอฟแต่มันคือเลือดของมนุษย์สิ่งมีชีวิตในตำนานที่หาได้ยากมากๆ ทั้งสามนั้นจึงเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน เมื่อไปถึงหมู่บ้านพร้อมกับไข่ของนกอินทรีที่หามาได้ ก็สร้างความตื้นตาตื้นใจให้กับลิงตัวน้อยๆ จากนั้นโนอาก็ไปหาแม่ของเขา ทำให้แม่นั้นดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกชายนั้นกลับมาได้อย่างปลอดภัย แม่จึงบอกให้โนอานั้นไปหาพ่อ แล้วนำเอาสิ่งนี้ไปให้กับพ่อดู พ่อจะต้องภูมิใจในตัวของลูกมากๆแน่ ซึ่งพ่อของโนอานั้นอยู่บนหอของรังนกสถานที่ที่เก็บนกอินทรีเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไข่ของนกอินทรีไปให้กับพ่อดู นกอินทรีของพ่อก็เข้ามาจิกหัวของโนอา เพราะว่ามันไม่ค่อยที่จะชอบพระเอกสักเท่าไหร่ นกอินทรีที่พ่อของโนอาเลี้ยงเอาไว้นั้น เป็นอินทรีจ่าฝูง เพราะว่ามันทั้งดุทั้งโต หลังจากนั้นโนอาก็เอาผ้าเปื้อนเลือดให้กับพ่อได้ดู เมื่อเห็นแบบนั้นพ่อของโนอาก็คิดว่าลูกชายของตนนั้นได้ไปในพื้นที่ต้องห้ามมาแน่นอน แต่ทว่าพระเอกก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปที่นั่น เมื่อรู้ว่าพวกมนุษย์ได้แอบเข้ามาในอุโมงค์บริเวณเผ่า เขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกให้กับผู้เฒ่าของเผ่าอินทรีจากนั้นผู้เฒ่าก็สั่งการให้ลิงเอฟที่มีชื่อว่าโอดาทำการออกสำรวจพื้นที่โดยรอบ เพื่อที่จะว่าจะเจอมนุษย์ที่เป็นเบาะแส ในคืนเดียวกันนั่นเองโนอาก็ออกมาซ่อมราวตากผ้าให้กับแม่ แต่ทว่าเขาก็พบกับสิ่งปกติที่โรงตกปลาโนอาจึงเข้าไปดูก่อนที่จะปรากฏร่างของมนุษย์ขึ้นมา มนุษย์ผู้นั้นนั้นตกใจมากจึงผลักโนอาและวิ่งหนีไป จนทำให้ไข่ที่โนอานั้นเก็บเอาไว้นั้นแตกทันที สิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเมื่อฟ้าสางรุ่งขึ้นมาพระเอกจะต้องเข้าร่วมกับพิธีเชื่อมสายสัมพันธ์ แต่หากตัวของเขานั้นไม่มีไข่ก็จะไม่สามารถเข้าร่วมกับพิธีได้ และจะต้องรอในปีถัดไป และแน่นอนว่าเป็นถึงลูกชายของหัวหน้าเผ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะสร้างความอับอายให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแน่ โนอาจึงตัดสินใจบอกโซนาและอายาว่าเขาจะต้องออกไปหาไข่นกอินทรีอีกหนึ่งใบ ให้ทันก่อนฟ้าสาง โนอาจึงขี่หลังม้าออกไปเพื่อที่จะไปหาไข่นกอินทรีอีกใบหนึ่ง ในระหว่างการเดินทางโนอาก็ได้ยินเสียงต่อสู้ เขาจึงแอบไปดูปรากฏว่ามีลิงเอฟนอนตายเกลื่อนเป็นจำนวนมาก แต่พวกที่นอนตายนั้นไม่ใช่พวกของโนอาเลย มันคือเผ่าไหนก็ไม่รู้ ซึ่งที่ซากศพของพวกลิงเอฟเหล่านี้ ยังใส่หน้ากากอีกด้วย โนอาจึงเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ทว่าในตอนนั้นร่างลิงอีกตัวหนึ่งก็ปรากฏด้านหลังของโนอา ซึ่งนั่นก็คือโอดาลิงเผ่าเดียวกับโนอาครับที่ผู้เฒ่าได้สั่งให้ออกไปสำรวจมนุษย์โนอาเห็นโอดาก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าโอดาได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้โอดาใกล้ที่จะสิ้นใจแล้วแต่ก่อนที่โอดาจะตายเขาก็บอกให้กับพระเอกไปว่าพวกมันยังมีมากกว่านี้และเมื่อพูดจบโอดาก็สิ้นใจตายหลังจากนั้นโนอาก็ได้ยินเสียงเผ่าลิงอื่นนั้นดังมาแต่ไกลเขาก็รีบแอบเข้าไปในพุ่มไม้ปรากฏว่าเจ้าของเสียงนั้นก็คือลิงเผ่าหน้ากากซึ่งพวกมันกำลังตามหาใครบางคนอยู่ก่อนที่จะเจอเข้ากับโอดาหลังจากที่โอดานั้นเข้าโจมตีพวกมันนั้นตายไปหลายศพหัวหน้าเผ่าลิงหน้ากากซึ่งเป็นกอริลลาก็ได้บอกกับลูกน้องไปว่าให้กระจายกำลังกันออกไปตามหาหมู่บ้านของเหล่าลิงเอฟพวกนี้ซะและในตอนนั้นม้าของพระเอกก็เดินผ่านมาพอดีกอริลลาทำการช็อตไฟฟ้าไปที่ม้าตัวนั้นทำให้มันนั้นวิ่งหนีกลับไปที่หมู่บ้านทันทีกอริลลาจึงสั่งให้ลูกน้องนั้นตามม้าตัวนั้นไปพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ใจเสียเป็นอย่างมากเพราะว่าภัยสงครามกำลังจะไปเยือนหมู่บ้านของเขาแล้วโนอาจึงรีบวิ่งตามไปจนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านแต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วตอนนี้ทั้งหมู่บ้านนั้นถูกเปลวเพลิงนั้นเผาลิงหลายตัวนั้นถูกจับเป็นเชลยโนอาจึงรีบตามหาแม่ของเขาในระหว่างนั้นพระเอกก็ถูกไฟฟ้าช็อตเข้าไปที่หน้าอกจึงทำให้เกิดเป็นรอยแผลแม่ของโนอาที่เห็นแบบนั้นจึงสั่งให้ลูกชายนั้นไปหาพ่อก่อนซึ่งพ่อของโนอากำลังปล่อยนกอินทรีขืนชักช้ากว่านี้นกอินทรีจะถูกเผาตายจนหมดแน่โนอาก็พยายามปีนขึ้นไปที่หอของรังนกเพื่อที่จะไปช่วยพ่อนั้นปล่อยนกอินทรีและในระหว่างที่ปีนขึ้นไปกอริลลาก็ได้เห็นโนอามันจึงตามพระเอกขึ้นไปที่หอของรังนกหลังจากนั้นมันก็เข้าไปทำร้ายพ่อของโนอาโนอาก็พยายามเข้าไปช่วยพ่อของเขาแต่ทว่าตัวของเขาเองไม่สามารถสู้กับแรงของกอริลลาได้แม้แต่น้อยกอริลลาจึงเหวี่ยงโนอาออกจากหอรังนกแต่ทว่ายังโชคดีที่ตัวของพระเอกนั้นคว้าสายสลิงเอาไว้ได้ทันทำให้เขานั้นห้อยอยู่กับสายสลิงและทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งในตอนเดียวกันนั่นเองพระเอกก็ได้เห็นพ่อของเขานั้นถูกทำร้ายกอริลลาตัวนั้นได้ทำการทุบพ่อพระเอกด้วยไม้จนกระทั่งร่างของพ่อพระเอกนั้นนอนแน่นิ่งไปก่อนที่กอริลลาจะเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตไปที่สายสลิงทำให้โนอานั้นโดนไฟดูดและร่วงลงมาด้านล่างแต่โชคยังดีที่ร่างของเขานั้นร่วงลงมากระแทกกับไม้ทีละชั้นก่อนที่จะตกลงมาข้างล่างและสลบไปทันที พอรุ่งเช้าขึ้นมาโนอาก็ตื่นขึ้นมาและได้พบว่าตัวเองนั้นได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสและที่หมู่บ้านนั้นก็ไม่มีใครเหลืออยู่เลยแม้แต่ตัวเดียวมีเพียงร่างของพ่อที่นอนเสียชีวิตไปแล้วทำให้โนอาเสียใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะนำร่างของพ่อนั้นไปฝังดินและสาบานว่าจะพาลิงทุกตัวนั้นกลับมาที่หมู่บ้านให้ได้เขาได้หยิบเอาไม้กระทาของพวกลิงกอริลลาที่ทำตกเอาไว้ไปด้วยแต่ทว่ามันก็พังเสียแล้วนกอินทรีของพ่อของโนอาที่ตอนนี้นายของมันนั้นได้ตายไปแล้วมันก็มองไปที่โนอาก่อนที่มันนั้นจะบินจากไป หลังจากนั้นโนอาห์ก็ขี่ม้าพร้อมกับอาวุธเพื่อที่จะไปตามหาชนเผ่าของเขา เขาได้ขี่ม้ามุ่งตรงไปที่อุโมงค์ต้องห้าม ก่อนที่เขานั้นจะตัดสินใจควบม้าเข้าไปในอุโมงค์ ซึ่งฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นเมืองมนุษย์ในสมัยก่อน โนอาห์ได้เข้าไปสำรวจที่นั่น ก่อนที่จะพบเข้ากับผ้าของแม่ของเขาที่มันตกอยู่ ตอนนี้แม่ของเขานั้นอาจจะมีชีวิตอยู่ โนอาห์จึงเก็บผ้าผืนนั้นเอาไว้ ก่อนที่เขานั้นจะทำการตั้งแคมป์ท่ามกลางพายุฝนในเช้าวันต่อมาหลังจากที่พายุนั้นสงบลง โนอาห์ก็เดินทางต่อจนพบเข้ากับควันที่พุ่งออกมาจากเนินดิน ด้วยความสงสัยโนอาห์จึงเข้าไปสำรวจว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งจริงๆแล้วที่นั่นก็คือซากตึกร้าง เขาได้ตกลงไปด้านล่างแล้วพบกับว่าด้านล่างนั้นมีใครบางคนกำลังก่อไฟขนาดใหญ่อยู่ เมื่อตกลงไปโนอาห์ก็ได้พบกับลิงตัวหนึ่ง มันได้หยิบอาวุธเข้ามาชี้หน้าของโนอาห์พร้อมกับถามว่าแกมาที่นี่ทำไม แกยังเป็นเด็กแกยังไม่มีหน้ากากโนอาห์ก็บอกว่าผมไม่ใช่พวกมัน โนอาห์อธิบายว่าพวกเขานั้นโดนพวกหน้ากากนั้นโจมตี และจับตัวไป ตอนนี้หมู่บ้านของโนอาห์ก็โดนเผาไปหมดแล้ว เขาจึงต้องออกเดินทางเพื่อที่จะตามหาพวกพ้องที่ถูกจับตัวไป เจ้าลิงตัวนี้ที่มีชื่อว่าลากา เมื่อได้ยินแบบนั้นก็บอกกับโนอาห์ไปว่า งั้นนายก็เป็นมิตรสินะ หลังจากนั้นลากาก็ได้ยื่นมือไปพยุงโนอาห์ขึ้นมา แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวฉันก็ไม่เหลือใครเช่นกันแล้ว เพื่อนคนสุดท้ายของฉันก็เพิ่งจะถูกพวกหน้ากากนั้นฆ่าตายไป และกองไฟนั่นก็คือการเผาศพเพื่อนของฉัน ฉันรอดมาได้ก็เพราะว่าฉันนั้นหลบอยู่ เพราะว่าฉันต้องไปปกป้องงานวิจัยเอาไว้ โนอาห์จึงถามว่างานวิจัยนั้นมันคืออะไร ลากาก็บอกว่ามันคือการค้นคว้าและการเก็บบันทึก หลังจากนั้นลากาก็หยิบหนังสือขึ้นมา แล้วเล่าให้กับโนอาห์ได้ฟังว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือวิธีการเก็บบันทึกแบบโบราณ อักษรที่อยู่ในสิ่งนี้วานอนยุคซีซ่านั้นเข้าใจความหมายของมัน โนอาห์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามลากาไปว่าซีซ่านั้นคือใคร เพราะว่าไอ้พวกใส่หน้ากากที่บุกมาเผาหมู่บ้านของเขา มันก็ตะโกนว่าเพื่อซีซ่า ลากาก็บอกไปว่าไอ้พวกบ้านั้นมันอ้างซีซ่า ซึ่งจริงๆแล้วซีซ่าก็คือผู้ที่สอนวานอนทุกตัวให้รู้ถึงความหมายของการเป็นวานอน เขาคือบรรพบุรุษของเรา ส่วนฉันคือสมาชิกภาคีซีซ่า ซึ่งยึดมั่นในคำสอนของซีซ่า ว่ามนุษย์กับวานอนนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้ และวานอนจะต้องไม่ทำร้ายพวกเดียวกันเอง หลังจากนั้นลากาก็เล่าให้ฟังว่าซีซ่าถูกเลี้ยงดูมาโดยมนุษย์ และสถานที่ที่เรายืนอยู่นี้เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่ดูแลมนุษย์ ที่เหล่าวานอนนั้นได้ให้อาหารเลี้ยงดูมนุษย์มาหลังจากนั้นโนอาห์ต้องเดินทางต่อ ลากาจึงเดินทางไปส่งโนอาห์ที่ม้า แต่เมื่อไปถึงทั้งสองก็พบว่ามีเด็กหญิงมนุษย์คนหนึ่งกำลังทำการค้นกระเป๋าและสัมภาระของเขา โนอาห์จึงรีบเข้าไปไล่ แต่ดูเหมือนว่ามนุษย์หญิงผู้นี้จะแอบตามโนอาห์มาโดยตลอด ทำให้ลากาเริ่มสนใจ เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปกับโนอาห์ด้วย เพราะเขาคิดว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างมาจากซีซ่าก็ได้ ที่มนุษย์กับวานอนนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้เมื่อถึงตอนกลางคืนทั้งสองจึงแวะพัก ซึ่งลากาก็เห็นว่ามนุษย์หญิงผู้นี้นั้นตามพวกเขามาอยู่ ลากาจึงโยนผลไม้ให้กับมนุษย์หญิงผู้นั้นก่อนที่จะเห็นว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะหนาวอย่างแน่นอนลากาจึงหยิบผ้าของแม่ของโนอาให้แต่ทว่าโนอาก็ห้ามเอาไว้เพราะว่าผ้าผืนนี้นั้นมันสำคัญกับเขามากๆแต่ในตอนนั้นลากาก็บอกว่าให้โนอานั้นจงมีความเมตตากับสิ่งมีชีวิตทำให้โนอายอมให้ผ้ากับเขาก่อนที่ลากาจะโยนผ้าให้กับมนุษย์ผู้นั้นไปในคืนนั้นเองโนอาก็นอนไม่หลับเขาจึงเดินไปสำรวจรอบๆจนกระทั่งเจอเข้ากับกล้องดูดาวซึ่งโนอาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก่อนที่จะเข้าไปส่องกล้องแล้วพบเข้ากับดวงดาวบนท้องฟ้าหลังจากนั้นหญิงสาวที่ตามโนอามาและเข้าไปส่องกล้องด้วยดวงตาของเธอนั้นได้มองผ่านเลนส์กล้องสายตาของเธอนั้นเปล่งประกายออกมาทำให้โนอารู้ว่ามนุษย์คนนี้อาจจะมีสติปัญญามากกว่ามนุษย์ทั่วไปบนโลกแน่ๆเช้าวันต่อมาโนอาก็บอกให้ลาก้าพามนุษย์ผู้นี้นั้นไปด้วยเพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์ผู้นี้จะต้องมีความพิเศษอะไรบางอย่างแน่ๆทั้งสามจึงออกเดินทางไปเรื่อยๆและเจอเข้ากับแหล่งน้ำโดยแหล่งน้ำแหล่งนี้มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาศัยอยู่รวมไปถึงเหล่ามนุษย์ที่ลงมาดื่มน้ำที่แหล่งน้ำแห่งนี้ด้วยโนอากับลากาจึงตัดสินใจที่จะแยกทางกันลากาตั้งใจที่จะอยู่กับมนุษย์เพื่อที่จะสอนความรู้ตามความเชื่อของซีซ่าที่ว่ามนุษย์กับวานรนั้นสามารถที่จะอยู่ร่วมอาศัยกันได้ส่วนทางด้านของโนอาตัดสินใจที่จะออกตามหาพวกพ้องต่อไปแต่จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมันคือสัญญาณของพวกกอริลลาเผ่าหน้ากากซึ่งมันต้องการตัวของมนุษย์หญิงสาวที่อยู่กับลากาทำให้ทุกคนนั้นแตกตื่นและวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางจนกระทั่งพวกมันก็ตามเธอไปที่พงหญ้าทึบหญิงสาวจะต้องซ่อนตัวจากพวกกอริลลาหน้ากากให้ได้พวกมันก็ได้ตามเข้ามาติดๆซึ่งอีกไม่นานเธอคงไม่รอดแน่ๆในระหว่างนั้นโนอาก็ควบม้าเข้ามาพยายามที่จะตามหาเพื่อนลิงอย่างลากาเมื่อมนุษย์สาวเห็นแบบนั้นก็ยืนขึ้นพร้อมกับตะโกนเรียกโนอาซึ่งรีบวิ่งไปที่โนอาและตอนนั้นกอริลลาก็ตามเธอมาติดๆโนอาจึงรีบไปคว้าตัวเธอเอาไว้ได้แต่กอริลลาก็จับตัวของเธอเอาไว้ด้วยเช่นกันมันพยายามที่จะดึงเธอเอาไว้แต่ทว่าโนอาก็ถีบกอริลลาจนทำให้มือของมันนั้นหลุดออกจากหญิงสาวนั้นไปซึ่งนี่ก็สร้างความแค้นใจให้กับกอริลลาเป็นอย่างมากหลังจากนั้นโนอาจึงรีบควบม้าและพาหญิงสาวนั้นหนีไปก่อนที่ลูกน้องของกอริลลาจะควบม้านั้นตามมาและในตอนนั้นลากาก็ได้ฟาดไม้ไปที่กอริลลาหน้ากากตัวนั้นจนกระทั่งจัดการมันไปได้และพวกเขาจึงตัดสินใจปล่อยม้าให้หนีไปและเดินทางไปที่ริมทะเลสาบเมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้วหญิงสาวจึงเอ่ยปากคุยกับพวกลิงทั้งสองเธอบอกว่าจริงๆแล้วเธอนั้นสามารถพูดได้และเธอก็มีชื่อว่าเมย์ซึ่งก่อนหน้านี้แม่ของเธอที่จากไปได้สั่งเสียไว้ว่าอย่าได้บอกใครว่าเธอนั้นพูดได้และสิ่งนี้ก็ทำให้ลิงทั้งสองตัวนั้นแปลกใจเป็นอย่างมากที่มนุษย์นั้นสามารถพูดได้ หลังจากที่เคยเจอมนุษย์ที่มีสติปัญญาถดถอย และในคืนนั้นพวกเขาก็ตั้งแคมป์กันที่ริมทะเลสาบ ส่วนทางด้านของโนอาเขาก็พยายามซ่อมไม้คทาไฟฟ้าเพื่อที่จะใช้มันได้ จนกระทั่งเขานั้นสามารถซ่อมคทาไฟฟ้าให้สามารถกลับมาใช้งานได้ดังเดิม พอรุ่งเช้าขึ้นทั้งสามจึงออกเดินทางกันต่อ จนเดินทางไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งมันก็คือสะพานแขวนเมื่อพวกเขานั้นเดินทางไปถึงกึ่งของสะพาน ปรากฏว่าปลายทางของอีกฝั่งหนึ่งกอริลลาหน้ากากได้ดักรอพวกเขาอยู่แล้ว ส่วนฝั่งทางเดิมที่จากมาลูกน้องของกอริลลาก็ได้ปิดทางเอาไว้ เรียกได้ว่าตอนนี้พวกเขานั้นถูกล้อมหน้าล้อมหลังเอาไว้แล้ว แต่จู่ๆในตอนนั้นลูกน้องของกอริลลาก็โผล่ขึ้นมาจากใต้สะพาน แล้วก็เข้ามาโจมตีทั้งสามทันที เมที่ในตอนนั้นใช้เท้าถีบเข้ากับสะพาน ส่งผลให้พวกเธอกับกอริลลาล่วงลงมาในน้ำแต่ข้อยังดีที่เมนั้นสามารถคว้าตะข่ายเอาไว้ได้ เธอพยายามปีนขึ้นมา แต่ทว่าตะข่ายมันก็กำลังจะขาด ลาก้าที่เห็นแบบนั้นจึงเสียสละตนเองและช่วยดันเมให้ขึ้นมาบนสะพานให้ได้ ส่วนตัวของเขานั้นก็จมน้ำหายไป และในตอนนี้เหลือเพียงแค่เมกับโนอาแล้ว ซึ่งทั้งสองก็ถูกจับตัวเอาไว้เพื่อพาไปให้พ็อกซิมัสวานอนหัวหน้าใหญ่ ที่สร้างอาณาจักรอยู่ที่ริมทะเล เมนั้นถูกทหารวานอนจับไปยังห้องสมุด ห้องที่มีเอกสารอยู่มากมายก่ายกอง โดยที่ห้องนั้นมีมนุษย์คนหนึ่งอยู่ด้วยเขามีชื่อว่าทิเวทาน ซึ่งทิเวทานนั้นเขาเป็นมนุษย์ที่รับใช้พ็อกซิมัสซีซ่า โดยหน้าที่ของเทเวทานนั้นก็คืออ่านหนังสือเล่าเรื่องประวัติศาสตร์โรมให้กับพ็อกซิมัสซีซ่าได้ฟัง ส่วนทางด้านของโนอานั้น เขาก็พบกับชนเผ่าของเขาที่ถูกจับตัวเอามาเป็นเชลย ซึ่งทำการก่อสร้างอาณาจักรให้กับพวกพ็อกซิมัสซีซ่า ก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้พบกับเพื่อนๆ และแม่ของเขาอีกครั้ง ในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ พวกวานอนก็ได้ทำการเป่าแตร เป็นเสียงการเปิดตัวของพ็อกซิมัสซีซ่าหัวหน้าของอาณาจักรใหญ่แห่งนี้พ็อกซิมัสซีซ่าได้ปีนขึ้นไปประกาศและอ้างตนเองว่า ตัวเองนั้นก็คือซีซ่าองค์ปัจจุบัน และโนอาเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้ว่าเรื่องราวของซีซ่าที่เขาได้ยินมาจากลากานั้น มันไม่ใช่อย่างที่พ็อกซิมัสเทซ่าได้บอกกับทุกคน ซึ่งตัวของพ็อกซิมัสซีซ่าต้องการสมบัติที่วานอนรุ่นแรกอย่างซีซ่าได้ทิ้งเอาไว้ ซึ่งมันก็อยู่หลังกำแพง โดยประตูนั้นมันยากที่จะเปิดยิ่งนัก พวกเขาจะต้องร่วมแรงกัน ถึงแม้ว่าพวกลิงจะช่วยกันเปิดประตูด้วยวิธีต่างๆ แต่มันก็ไร้ผลทางด้านของเวทานก็ได้บอกกับเมย์ไปว่า พวกเขาพยายามที่จะเปิดประตูนี้มาสามเดือนแล้ว พ็อกซิมัสอยากจะได้สิ่งที่อยู่ภายในนั้น แต่เมย์ก็บอกไปว่า สิ่งนั้นมันเป็นของรัฐบาลที่เอาไว้หลบภัยในยามสถานการณ์ฉุกเฉิน พวกเราจะให้ลิงตัวนั้นเอาไปไม่ได้เด็ดขาด เวทานจึงเกลี้ยกล่อมให้เมย์ยอมร่วมมือกับเขาในการช่วยลิงพวกนี้ แต่ทว่าเมย์ก็ปฏิเสธ หลังจากนั้นไม่นาน เมย์กับโนอาก็ถูกเชิญไปพบกับพอซิมัส เมื่อพอซิมัสทราบว่าโนอานั้นสามารถซ่อมคทาไฟฟ้าได้ด้วยตนเอง พอซิมัสจึงโน้มน้าวให้โนอาเข้ามาเป็นพวกพ้อง แต่โนอาก็ไม่พูดอะไร หลังจากนั้นพอซิมัสก็คุยกับเมย์เขารู้ว่าเมย์พยายามที่จะลักลอบเข้าไปที่หลังกำแพงนั่นซึ่งก่อนหน้านี้ทหารวานอนได้ปะทะกับพวกของเมย์และทหารของเขาก็เจอกับแผนที่ที่ระบุตำแหน่งของกำแพงมันจึงอยากจะให้เมย์นั้นบอกวิธีการเปิดกำแพงนั้นออกมาเพราะสิ่งที่มันต้องการนั่นก็คือความรู้ที่เก็บบันทึกเอาไว้หลังกำแพงพอซิมัสทราบว่าความรู้ของมนุษย์ยุคก่อนนั้นสามารถทำให้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้รวมไปถึงอวกาศนอกโลกได้อีกด้วยเขาอยากจะได้ความรู้นั้นมาครอบครองเพราะถ้ารอให้วิวัฒนาการเป็นไปตามธรรมชาตินั้นตัวของเขาคงไม่สามารถอยู่ถึงวันนั้นได้แน่ๆและวิธีการที่รวดเร็วที่สุดก็คือการเรียนรู้จากการบันทึกที่เก็บเอาไว้แต่ทว่าเมย์ก็นิ่งเงียบและไม่บอกอะไรกับราชาลิงหลังจากนั้นพอซิมัสก็ขอคุยกับโนอาพร้อมกับสอนไปว่ามนุษย์นั้นเชื่อถือไม่ได้และตัวของเขาต้องการความรู้เพื่อที่จะปกป้องเผ่าวานอนเอาไว้เมย์มาที่นี่เพื่อที่จะเอาของโกดังของฉันไปถ้าเธอได้มันไปแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อชาววานอนแน่นอนมนุษย์นั้นเป็นเป้าตัวอันตรายเราจะต้องทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์และจะไม่มีวันยอมกลับไปเข้ารังในกรงแบบบรรพบุรุษของเราแน่ๆพอพูดจบพอซิมัสก็ชวนโนอาไปทานข้าวกันต่อหลังจากนั้นก็มีลิงเข้ามาเสิร์ฟอาหารซึ่งลิงตัวนั้นก็คืออาญาและเพื่อนของโนอาก็ทำให้โนอานั้นตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นเพื่อนสนิทของเขานั้นเป็นทาสลิงรับใช้หลังจากนั้นโนอาก็ไปคุยกับแม่โนอาก็บอกแม่ไปว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เผ่าอินทรีไม่เหลืออะไรแล้วจนกระทั่งนกอินทรีของพ่อนั้นได้บินโผล่มาทำให้โนอานั้นจำคำสาบานที่เขานั้นได้บอกกับพ่อเอาไว้นั่นก็คือเขาจะต้องพาทุกคนนั้นกลับไปที่บ้านให้ได้และนกอินทรีก็บินมาเกาะที่แขนของโนอาเท่ากับว่าตอนนี้มันได้ยอมรับตัวของโนอาแล้วแม่ของโนอาที่ได้เห็นแบบนั้นก็ภูมิใจในตัวของลูกชายเป็นอย่างมากหลังจากที่โนอาตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะช่วยพวกพ้องเอาไว้เขาจึงแอบเข้าไปพบกับเมย์และถามถึงสิ่งที่เมย์นั้นต้องการว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ซึ่งเมย์ก็บอกไปว่าเธอต้องการความรู้เพราะว่าตอนนี้มนุษย์นั้นพูดไม่ได้เธอต้องการที่จะเอาบันทึกนั้นกลับไปทำให้มนุษย์นั้นพูดได้อีกครั้งโนอาจึงยื่นข้อเสนอให้กับเมย์ในการร่วมมือกันลักลอบเข้าไปหลังกำแพงหลังจากที่เมย์นั้นได้สิ่งที่ต้องการแล้วพวกเขาก็จะปล่อยน้ำทะเลให้ทะลักเข้าไปข้างในซึ่งแผนการนี้พ็อกซิมัสจะไม่ได้ของที่ต้องการเมย์จึงตกลงจากนั้นโนอาก็ไปหาเพื่อนๆอย่างโซนาและอานายาเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะว่าในครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนเขาไม่สามารถทำได้แต่เพียงผู้เดียวแผนการของเขาก็คือเมย์จะต้องทำการระเบิดสันเขื่อนด้วยดินปืนหลังจากที่พวกเขานั้นเข้าไปกำแพงนั่นและได้ของที่ต้องการมาแล้วเมื่อถึงตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พอซิมาต้องการก็จะถูกจมลงไปในทะเลและแผนการก็ได้เริ่มขึ้นในระหว่างที่เมย์กำลังเตรียมการทำการใส่ดินปืนเวทานก็ได้เข้ามาเจอเขาก็บอกว่าจะนำเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพอซิมัสถึงอย่างไรเมย์กับพวกพ้องลิงก็จะไม่รอดแน่ๆเมย์ที่ไม่มีทางเลือกจึงทำการจัดการกับเวทานและส่งเวทานไปคุยกับปะการังจากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆลัดเลาะไปตามโขดหินก่อนที่จะไปถึงยังเครื่องสุญญากาศทางเดียวที่จะขึ้นไปถึงที่นั่นได้ก็คือต้องปีนขึ้นไปโนอาจึงแบกเมย์เอาไว้ข้างหลัง พวกเขาทั้งสี่คนจึงปีนขึ้นไปบนหน้าผาจนกระทั่งพวกเขานั้นปีนไปถึงยอดหน้าผานั้นได้และหลังจากที่พวกเขาเข้าไปในคลังเก็บของได้แล้วปรากฏว่าที่นั่นนั้นมันมืดมากเหล่าวานรจึงทำการจุดไฟก่อนที่เมย์จะเจอกับเครื่องปั่นไฟและได้ทำการเปิดไฟในทันทีนั้นสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าวานรเป็นอย่างมากเพราะว่ามันคิดไม่ถึงว่ามนุษย์โบราณนั้นจะอัจฉริยะได้เพียงนี้หลังจากนั้นเมย์ก็แยกกับโนอาพวกเขาได้สำรวจเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งโนอาก็ได้เจอกับสมุดภาพที่สัตว์ต่างๆนั้นถูกนำไปขังเอาไว้ส่วนมนุษย์ก็อยู่ข้างนอกกรงและดูสัตว์เหล่านั้นทางด้านของเมย์เธอได้ไปพบกับห้องสื่อสารเพื่อที่จะไปเอาบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่ากุญแจดาวเทียมอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นสิ่งที่เธอต้องการตั้งแต่แรกมันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างดาวเทียมได้ก่อนที่เธอนั้นจะเจอเข้ากับปืนกระบอกหนึ่งเมื่อได้ของที่ต้องการแล้วเธอกับพวกลิงจะต้องหนีออกไปจากที่นี่และเมื่อพวกเขานั้นเปิดประตูออกไปก็พบว่าพอซิมัสได้ดักรอพวกเขาเอาไว้อยู่แล้วมันได้ทำการจับตัวแม่ของโนอาเป็นตัวประกันพร้อมกับให้โนอาเลือกว่าจะช่วยเหลือมนุษย์หรือชนเผ่าเดียวกันพอซิมัสบอกว่าเมย์นั้นเชื่อถือไม่ได้ก่อนที่เธอจะถามโนอาไปว่ามนุษย์ผู้นี้นั้นมีแผนการอะไรกันแน่และในตอนนั้นเมย์ก็ได้ชักปืนที่เก็บเอาไว้ขึ้นมายิงไปที่ลิงที่จับตัวแม่ของโนอาเอาไว้จนตายคาที่และนั่นก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับพ็อกซิมัสเป็นอย่างมากมันจึงบอกเมย์ว่ามันจะปล่อยเมย์ไปแต่ต้องบอกมันว่าข้างในนั้นยังมีของแบบนี้อีกไหมซึ่งเมย์ก็เลือกที่จะวิ่งหนีเธอก็ได้วิ่งออกไปและทำการจุดระเบิดสันเขื่อนทำให้น้ำทะเลก็ได้ทะลักเข้ามาลิงที่อยู่ในนั้นก็ต่างวิ่งเอาชีวิตรอดโนอาจึงบอกให้พวกพ้องของเขาตามโซน่ากับอาย่าไปเพราะว่าทั้งสองนั้นรู้ทางออกแต่ในระหว่างหนีน้ำท่วมอยู่นั้นกอริลลาก็ได้ตามโนอามาพระเอกจึงใช้ความได้เปรียบมุดเข้าไปตามช่องเพื่อที่จะหลอกล่อให้กอริลลานั้นติดกับเหล็กเมื่อหนีไปไม่ได้กอริลลานั้นก็ได้จมน้ำตายไปในที่สุดหลังจากที่ปีนขึ้นมาข้างบนได้สำเร็จพวกเขาก็เจอเข้ากับพอซิมัสมันได้เข้าไปทำร้ายโนอาแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลยโนอาจึงเรียกนกอินทรีของเขามาและเผ่าอินทรีทุกตัวก็ทำการส่งเสียงเรียกนกของตัวเองมาเหมือนกันทำให้นกอินทรีของชนเผ่าพวกเขาเข้ามารุมจิกพวกพ็อกซิมัสและทำให้พวกพ็อกซิมัสนั้นเสียหลักและตกลงไปจากหน้าผาหลังจากนั้นโนอาก็พาชนเผ่าของเขานั้นกลับมาที่หมู่บ้านได้สำเร็จและช่วยกันฟื้นฟูหมู่บ้านอีกครั้งและในวีรกรรมครั้งนี้ส่งผลให้โนอาได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าเผ่าของหมู่บ้านหลังจากนั้นเมย์ก็ได้เข้ามาบอกลาโนอาโนอาได้บอกเธอว่าบางทีพ็อกซิมัสนั้นพูดถูกมนุษย์นั้นเชื่อถือไม่ได้ต่อจากนี้มนุษย์จะทำอย่างไรกับลิงล่ะจะจับพวกเขาไปขังไว้ในกรงเหมือนในอดีตอย่างนั้นหรอ เมย์ก็บอกว่าเดิมทีโลกใบนี้ก็เป็นของพวกมนุษย์อยู่แล้ว โนอาก็ถามว่าสิ่งที่ลาก้าเคยบอกเอาไว้ว่า มนุษย์กับวานรนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้มันจริงหรือเปล่า ซึ่งเมย์ก็ไม่ตอบอะไร สุดท้ายโนอาก็ถอดเครื่องประดับภาคีซีซ่าของลาก้าให้กับเมย์ไป พร้อมกับบอกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งสำคัญ จากนั้นเมย์ก็หันหลังจากไป เธอได้เดินทางไปยังฐานทัพของมนุษย์ พร้อมกับมอบกุญแจดาวเทียมให้กับพวกที่อยู่ในกองทัพ ซึ่งกุญแจนี้มันจะทำให้พวกเขานั้นสามารถติดต่อสื่อสารกับพวกมนุษย์ที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ได้ ส่วนทางด้านของโนอาห์เขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในอาณาจักรของเขา และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ และนี่คือ Kingdom of the Planet of the Apes ดูเต็มได้ที่เว็บไซต์ดูหนังใหม่ ดอท คอม และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด sub วันนี้จุยซี่สตูดิโอสวัสดีครับ